คุณ ใช่ คุณนั่นแหละ คุณกำลังจะ crazy กับการเลือกตัวละคร สี่ ตัวนี้ไม่ได้หรือเปล่า และนี่คือเลือกซะเซ่ถ้ามันจำเป็นสำหรับ ไอ ดี ที่ไม่มี ดี พี เอส เปิดมิยาบิรับประกันความลิงโดยชาวโลกทุกคนยูซุฮะ ดี พี เอส Anomaly รุ่นใหม่ gameplay น่าสนใจแต่ถามว่าลิงไหม ลิงไหมไม่รู้แต่มิยาบิลิงแน่นอน หากใครมีมิยาบิอยู่แล้วแล้วชีวิตนี้ไม่คิดจะเล่นทีมอื่นแล้ว เปิดยานางิดีกว่ายูซุฮะทุกกรณีสำหรับยูซุฮะใครไม่มีตัวอโนข้ามไป ใครมีหรือคิดจะเปิดตัวอโนในอนาคตเอากลับมา เปิดซัดถ้ามันจำเป็นยานางิข้ามได้ถ้าไม่อวย เดี๋ยวอนาคตมีวิเวียนรอ rerun ทำหน้าที่ได้เหมือนกันกรณีเผื่อใครเพชรไม่พอเราต้องเลือกใครจะเปิดอลิสเปิดยูซุฮะเถอะเขาเกิดมาคู่กันเหมือนบางคู่ที่เกิดมาคู่กันแยกกันใจจะขาดสี่คนนี้ไม่มีใครสักคนเลยแต่เลือกได้แค่หนึ่งทองเลือกมิยาบิซะถ้ามันจำเป็นถ้าไอดีคุณพาคอนเทนต์ได้อยู่แล้วเป็นผมผมจะเลือกยูซุฮะเพราะว่ายูซุฮะจะกลายเป็นตัวที่อโนทุกทีมในอนาคตใส่แน่นอนในสี่คนนี้ถ้าเลือก Double Engine ได้แค่หนึ่งอัน ของมิยาบิดีสุดเพราะของตัวละครอื่นมีอะไรมาแทนได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นชอบตัวไหนอวยตัวไหนกดตัวนั้นนะครับ อย่าให้ไกด์การแนะนำหรือแม้แต่ที่ผมพูดวันนี้มานั่งคอยจูงจมูกคุณว่าไปเปิดตัวนั้นตัวนี้สิเหล่าโพลีโคมนี้อยู่ในมือของคุณ คุณสามารถที่จะเลือกกำหนดเส้นทางของโพลีโคมของคุณได้ เลือกเองซะถ้ามันจำเป็น แต่เปิดมิยาบิเถอะที่เหลืออยากเปิดอะไรก็เปิดถ้ามีตัวแบกแล้วจะเปิดตัวอะไรก็ได้ไง